โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะก็วันนี้อยู่ผมน้อยเกมนะผมก็วันนี้เรามาเปิดหน้างานทำถนนนะทุกคนนะ
เอาเลย
Okay.
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะขับหัวลากคันนี้นะผมใส่แท็กเตอร์ไปส่วนพี่ไม้ก็จะขับเกรดเดอร์ไปนะผมแต่รถ10ล้อเราก็อยู่ที่ขนดินแล้วแหละนะทุกคนนะก็จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันโอเคผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปครับพี่ เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงพี่
มา
เอาแท็กเตอร์ขึ้นก่อน
ให้ขับขึ้นให้ไหม
พี่ขับขึ้นให้ผมเลยก็ได้นะ
มา
ขับให้ผมขึ้นให้ผมเลย
โอ้โหเกมเดินหน้าไปหน่อย เดินหน้าออกไปเลยก็ได้
ครับพี่
แล้วดูบันได
เออ
บันไดก็ไม่เอาขึ้นเนาะพี่เอ้ย
เออ
เดินขึ้นเลยแล้วกันนะครับ
จัดไปครับพี่ขึ้นมาเลย <laughs>
นี่เป็นไงโอ้โหงานรีบเลยงานรีบดูทรง
ไม่รีบพี่ไม่รีบโอ้โหเขาเรียกว่า ช่ำชองครับผม นำเลยครับผม
มาเดี๋ยวเราจะซิ่งรถเกรดไปแล้วกันนะ นี่ครับ เดี๋ยวผ่านขึ้นก่อนนี่ผ่านแต่งครับผ่านแต่ง เอ้
ไปครับโอ้มุมมองหันกลับได้เนาะ
แล้ววิ่งอยู่แค่นี้รถพี่ดิ
เออ <laughs> ไกลไหมพี่
ไม่ไกลไม่ไกลก็ตรงที่นั่นแหละตรงที่เกมขับรถไปนั่นแหละ
อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่ได้ทำถนนนานแล้วนะครับวันนี้จัดสักหน่อย งานรับเหมา โอ้รถเกรดรถเกรดเอ้ย ทำไมมันขับยากจังเลยรถเกรดดิ
มันยาวอะพี่
วงเลี้ยวมันยาวยังไงไม่รู้นี่
แล้วผมอะพี่คิดดูพี่เลี้ยวแทบจะไม่พ้นแล้วผมอะ
ไม่ผม ชน เอาแล้วหัวลากเขาจะเลี้ยวยังไงทุกคนดู นี่หัวจ่ายดับเพลิงครับนี่โอ้ยรอดเฉย
นี่เฮ้ย ระดับผมแล้ว
มีฟุตบาทมีฟุตบาทเลยเหรอ
ใช่พี่ไม่ธรรมดาเด้อ
อ๋อพ่อใหญ่นี่ข้ามถนนไม่ดูรถเลยอ่ะ จริงๆถนนมันก็พังทั้งแมปแหละนะ แต่ว่าถ้าจะให้เราทำถนนใหม่ทั้งแมปก็ไม่ไหวอะนะ
ใช่ครับผมทีมงานไม่มานะผม
<laughs> โอ้ไม่ไหวเลยแบบ มันยาวอ่ะมันเยอะ ค่อยๆทำไปทีละหน่อย แบบนี้อยู่มาตั้งแต่แบบสมัย อะไรวะเขาเรียก สมัยแบบเล่นใหม่ๆอะนะ
สมัยบักเกอร์เฮอร์นะครับ
สมัยเล่นใหม่
สมัยปีบักเกอร์หือนะครับผมภาษาเหนือปีบักเกอร์หือ
ๆคืออะไรอะ
นานนะพี่ผมไม่รู้เหมือนกันไปว่าอะไรแต่เขาเอาไว้แบบเวลาพูดแบบมันนานๆมาแล้วเขาจะพูดแบบนี้พี่ เกรดเดอร์นำทางนะทุกคนนะคิดดูแล้วกันโคตรโหด
เอ้ยมันไม่ไกลเนี่ยใกล้ๆนี่เดี๋ยวขึ้นเนินนี้ไปก็ถึงแล้ว
โอเคครับผม
แต่ว่าตอนนี้รถเกียร์พี่เริ่มขึ้นไม่ไหวนั่น
ช่วยไงพี่ผมช่วยกระตุ้นความแรง นี่ไง ถึงแล้วเดี๋ยวผมเอาล้อจอดล้อข้าง
เอาแล้วนี่อ่ะ จอดข้างๆนี้ก่อน โอเค อันนี้เราย้ายรถมาไว้ลุยตรงนี้นะ ก็คือ ภารกิจเราก็ต้องแบบทำเฉพาะตรงที่ขูดไว้นะครับ ตอนนี้ประมาณ100 เมตร
ๆไม่ไกลมากนะพี่เนาะ
โอเค
โอเคครับวับ
ไปเดี๋ยวเราวับไปที่10 ล้อดีกว่า
พี่ถอยมาเลยเดี๋ยวผมขับแมคโคร
10 ล้ออยู่ไหนวะ เกมรถเกมอ่ะ
มิชลินแป๊บนึงนะพี่ รถผมจอดอยู่หน้าไหนพี่
เราถอยก่อน เดี๋ยวน่าจะจอดคู่ดีกว่าว่ะ อืม
อ่า พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เข้ามาคลิกเกินนี่ แต่ก็ได้อยู่ครับผม
แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปถอยคันนี้มาเอ้ยรถแทรกเตอร์อยู่นี่ก็มีนี่หว่า
ใช่พี่แท็กเตอร์ เห็นจอดอยู่ตรงนี้คันนึงอะ
จอดอยู่ตั้งแต่เมื่อวานละ เอาคันนี้ไฟปัตตานีหาย
จอยผมนี่เหมือนน็อตจะหักอะเหมือนน็อตล็อกมันจะหักนี่ ผมขยับแล้วแม่ง กรอบเปลือกด้านนอกมันขยับด้วยเลย
ไม่เหรอ
ไม่พี่ไอจอยสติ๊กนี่
อ๋อ เกมตักตรงนี้ออกก่อนก็ได้แขนสุดแล้วนะ
สุดแล้ว
ไม่ถึงแล้ว มา เหลือด้านหลังอ่ะด้านหลังมีเยอะ
ครับผมเดี๋ยวเคลียร์ข้างหน้ากัน
เดี๋ยวถอยก่อน นี่โอเค โอ้ล็อกกี้เรา ขึ้นมาหล่อแท้นี่ พอหรือยังของพี่นี่
ยังพี่ยังไม่เต็มเลยเอาให้เต็มเลยครับผม มันจะได้ขึ้นกองเยอะ
มาโลดมาโลด
ยังไม่เต็มพี่ตักหนึ่งน่าจะเต็ม ฟิล์มโกเบก็มืดเกินนะผมมองไม่ค่อยเห็นนะ
แล้วขับภายนอกอ่ะ
ภายนอกกิ่งไม้พี่ <laughs> มองเลยไม่เห็นเลยอะ
เหรอ
แล้วพี่เต็มแล้ว
โอ้ยระบบไฟ ไปครับ
ผมเปิดไฟดีกว่า
เดี๋ยวเราไปก่อนนะมุ่งหน้าไปก่อน
มองไม่เห็นนะผมเปิดไฟดีกว่าทุกคนนะ
เดี๋ยวเราวิ่งมาทางขวาดีกว่านะทุกคนจริงๆมันวิ่งตรงลัดไปตรงนี้ก็ถึงแล้วแต่ว่าต้นไม้มันล้มทับ <chuckles>
มันผิดทางไว้นะ
นี่มาทางนี้เลย ไปแล้วไปแล้ว
อ่า
FC ผมมาบอกว่าอยากวิ่งเล่นรถไถหน่อย
เสียงพี่ไม้ auto-tune นะผมช่วงนี้พี่ไม้เป็นแรปเปอร์นะทุกคนนะ
แรปเปอร์อะไรนี่
เออเสียง auto-tune นี่ทุกคนเห็นไหมเออไม่ธรรมดานะผมแร
โลเทสโลเทส
ปเปอร์นะผม
หายไหมนี่
ชื่อในวงการพี่ไม้คือริวไม้นะผม
<chuckles>
ริวไม้หรือยังไม้พี่
โอ้ โหโคตรอันนี้เลยอ่ะชื่อโอ้
<laughs> โอ้ผมอุตส่าห์ตั้งชื่อในวงการให้พี่นี่
ไม่ไหวนะชื่อนี้
ยังไหมพี่ <laughs>
เอารถติดลม เดี๋ยวเทลาดไปอย่างนี้ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวคุณพี่น้อยเกมมานี้ดูทรงแล้วน่าจะสุดพอดีนะทุกคนนะ <chuckles>
เพิ่งได้7 นาทีเองพี่ พี่ขับแท็กเตอร์จัดการเลยพี่เกเตอร์แท็กเตอร์พี่
เดี๋ยวพี่เอารถไปจอด
รถผม ต่างนี้รถผมน่าจะเต็มละ
วิ่งอ้อมได้เลยเนี่ยวิ่งวนได้อยู่
ยังไม่เต็มโอ้โห
เฮ้ย เลยทางอ่ะ
เยอะจัด
เอ้ยไม่ใช่ ทางเข้าไป ไปไล่นี่หว่า
โอ้โหยังไม่เต็มครับผมรถเราใส่เยอะไปไหนนี่
นั่น
รถผมใส่โคตรเยอะเลยพี่ยังไม่เต็มเลยนี่ <laughs> ต่างนี้น่าจะเต็มของจริงแล้วแหละ ขึ้นกองมาขนาดนี้ละ โอ้ยังไม่เต็มอีกพี่36ผมใส่โคตรเยอะเลย
มาแล้วนี่มารอบสองแล้วนี่
โอ้ย36ผมใส่เยอะจริง
เนี่ยแต่ตักนั้นก็เต็มแล้ว
นี่เต็มแล้ว
นะ
ไปก่อนครับผม
มาติดรถไปด้วยดิขี้เกียจเดิน
มาพี่ ขึ้นเลยครับผม
<chuckles>
ขึ้นได้ไหมพี่ขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวไปขับรถเกตก่อนไม่ได้ไม่ได้ไปเลยไปเลย
ล็อกกี้เขาถอยเราขึ้นดินแล้วไปครับโอ้ทางนี้ตัดไปไม่ได้นะ ไปครับ รถก็หนักเอาเรื่อง รู้เรื่องครับรู้เรื่อง <laughs>
ยากอยู่นะ โอ้ถนน เฮ้ยเขียนรอบเดียวเสมอเลยอ่ะ เออดีเสียงช้างร้อง
ไปครับ
มาทางไหนก็ช้างร้อง
เอ้ยแหกโค้ง
จะมาทางไหน
รถผมก็แรงจัดเลย360คันนี้
เรียบแล้วฝั่งนี้โอ้โห เรียบโคตรดี
ไปครับผมมาถึงแล้วนะพี่
ไหน อ๋อมาทางนู้น โอเคเทมาเลย เดี๋ยวพี่แอบรถให้ก่อน เกมเทตรงกลางนะ เนี่ยลากไปเลยประมาณนั้นแหละ สวย
แล้วรถผมใส่ยางเยอะ
สวยสวยสวย
สุดนะพี่
เกตตามเลยครับ นะ
สุดอะรถผมอะ
เออเทเลย เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง มันยังบางอยู่เลยนะนี่
มุดต้นไม้ไปดีกว่าทุกคน
โอ้โหขี้เกียจจัด
<laughs> มุดกิ่งไม้เลยแล้วกันทุกคนเออ เฮ้ยดีมันไม่ติดอะ
ตรงนี้ขี้เกียจอ้อมนะตรงนี้
<laughs> มันไกลเกินพี่โอ
ไกลที่ไหน นี่โอเคอีกรอบหนึ่งมาแบบแจ่มเลย ขับรถเกรดนี่เราถนัดอยู่แล้วนะ แม่
เราถอยรถมาก่อน
เออ ดินหาย นี่เราปรับพื้นที่ก่อนเอ้ยเราเออมันเกรดได้แบบถมตรงอันนี้พอดีเลยว่ะ โอ้สุดจัดนะฝีมือนะนี่
ตรงไหนพี่
ฝีมือไม่ใช่ใครจะขับได้ง่ายๆนะรถเกรด เออโอเค
อ่า
เดี๋ยวไปดูรถเราก่อนเดี๋ยวรถดำเรากำลังใส่ดิน นะครับ
นะครับเดี๋ยวเราขุดดินใส่กันโอ้โหพี่เป็นแอ่งอะพี่รถผมกว่าจะเต็มลำอะรถอยู่ล้อผมอะ
นี่ <laughs>
<coughs>
เหลือเหลือ ดับเครื่องก่อน
ที่ผมเปิดไฟไม่ใช่หรอกอยู่ในรถแล้วมองไม่เห็นนะทุกคนนะ
มันมืดไงพี่ก็เปิดขับปกติอะ
เล่นมุมมองภายนอกเล่นมุมมองภายนอกก็ไม่ได้
มาดูแมคโครหน่อย
มองไม่เห็นเลยกิ่งไม้เยอะ
โอ้น้ำเยอะอยู่นั่นนี่
เราขับแมคโครยาวๆผม เรานี่ช่ำชองเลยนะทุกคนนะคันนี้ ค่อยขุดไปครับผมเดี๋ยวก็เต็มแล้วแหละ10 ล้อ โอเค ค่อยไปครับค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป
โอ้ง่วงนอนแล้วว่ะ
ตายที่ไหมง่วงละ
<laughs>
ตอนที่ตักดินน่าจะเต็ม
อีฝั่งนี้น่าจะเต็ม
เฮ้ย มองไม่เห็นบุ้งกี่
เต็มไหมนี่
เต็มพี่เต็มเต็มเต็มครับเต็มแล้ว
ไป ไปแล้วครับเรา
เราใส่รถเราต่อนะ บอกเลยว่าขูดอย่างเยอะรถเราอ่ะ
เดี๋ยวเราลองไปฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้มันต้องวิ่งขึ้นเขาอ่ะ
เมื่อกี้ผมก็วิ่งฝั่งนั้นแหละ
รถเกือบขึ้นไม่รอดอ่ะ
ซิ่งจัดอ่ะ เราขูดแสงของเราเรื่อยๆนะทุกคนนะ แล้วรถเราใส่อย่างเยอะครับผมตัวแบกทีมงานนะนี่รถเรานี่
<laughs> เฮ้ยใครหลุดโค้งวะนี่เฮ้ยเห็นรอยนะ
ผมไง <laughs> โค้งไม่ไปไงซิ่งเกินเลย
<laughs> เห็นรอยนะเห็นรอย
รถคุมไม่อยู่ครับ
หญ้าหญ้าหายเป็นแถบ
เกิด AI เกิดการปฏิวัติขึ้นนะครับผม ควบคุมรถไม่ได้
เทยังไงดีวะนี่ตอนนี้ อย่างนี้แล้วกัน ดำ <laughs> ยกดำไม่ขึ้น โอเค เดี๋ยวรถเกรดรับจบ
ตอนนี้ช่องน้อยเกมต้องการยอดวิวจำนวนมากนะทุกคนนะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาในช่องน้อยเกมได้เลยนะครับผมรับสมัครยอดวิวจำนวนมาก <laughs> นะพี่เนาะ ทั้งสองช่องไงนะทุกคนนะรับสมัครยอดวิวจำนวนมากครับผม
ของพี่จอดแล้วนะสิบล้อจอดแล้ว
พี่จอดเลยเดี๋ยวผมเต็มแล้วผมไป รถผมยังไม่เต็ม
แท็กเตอร์เอามาทำไมแท็กเตอร์มาจอดเนี่ย <laughs> โอ้แท็กเตอร์
เอามาประดับยศนี่ประดับบารมี
อืม
เขาจะได้รู้ที่ว่าทีมงานเรารวยมากพี่
โอ้ มีแท็กเตอร์นี่นะรวย
ทั้งหล่อทั้งรวยละก็อันนั้นใหญ่มากครับบอกเลยแค่นี้แหละทีมงานนี้
เฮ้ย
ใหญ่ทุกคนนะ ยกเว้นบางปาล์มกับน้องเปานะทุกคนนะอันนั้น
<laughs>
49รัดยางครับผม
เกินนะ
ไปครับเราไปเทของเราดีกว่า
นี่เหมือนมีเสียงมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามาจากฝั่งไหนนะ
มาพี่โอ้โห ทางเดิมพี่ทางเดิม
เกมเทเลน เกมเทเลนซ้ายนะพี่เทเลนขาขวามาแล้วเมื่อกี้
โอเคครับผม
เลนซ้ายไม่ได้เทเลย ถอย <laughs> รถเกรดไม่ต้องวิ่งถอยหลังนะเว้ยถึงจะเร็วแล้วเดินหน้าอย่างช้าเลย
เขาทดเกียร์ให้แค่ถอยหลังแล้วเขาทดเกียร์เดินหน้าไว้หรือเปล่าพี่มันจะได้ไถได้
พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่
เกียร์ถอยไม่ได้ทดไงพี่
เดี๋ยวรอ10 ล้อมาก่อนอุ้ย36กำลังมา
มาแล้ว
36 กำลังมาครับผมอุ๊ยไปไม่ทันช็อตเด็ด
รถหนักจัดอะ
ฟิว โห เทอร์โบ นี่ดูสเต็ปการเท
อ๋อพี่ติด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 รถผมติด
ติดอะไร
ติดไอ้เนินดินตรงนี้
อะไรเนี่ย <laughs>
เออรถผมติดจริง
เออแล้วจะไปไงเอาชนให้อะ
อ่า
โอ้
เออถอยก่อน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  มันติดกองดินนะพี่มันติดเนินดินอ้าว
ติดได้ไงนี่
นั่นแหละครับขอบคุณครับพี่
เอ้า
ไอ้นี่ไงตรงที่มันชันๆตรงนั้นไงพี่
เหรอ
ใช่ครับผม ไปครับ
เดี๋ยวพี่ไปต่อเลย
โหดูรถผมดิ
อืม
มีแต่หลุมอะเลนผมอะ <laughs> พี่ดูเกรดเดอร์พี่ยังมายากอะพี่แล้วพี่ดูผมอะ
มีแต่หลุมว่า <laughs> ทิ้งขี้ไว้ <laughs> ของดีไงของดี
อ่า ปรับถนนกันนะครับผมโอเค
เฮ้ยเรียบเฉยอ่ะ เออได้นะ
จอดฟิว
สงาน พังหมด
<laughs> ไม่พังพี่
นาข้าวพังหมด
ไม่พังไม่พัง มันคือการล้มต้นข้าวให้มันออกงอกมาใหม่พี่ <laughs> หยอกหยอก มันมีซะที่ไหนเนาะพี่ โอเคครับผมปิดคลิปดีกว่าครับ
อ่ะโอเคครับผมก็ง่วงนอนแล้ว <laughs> ทำคลิป4 ทุ่มกว่า นะครับผม อ่ะโอเคใครชอบก็ฝากกันไว้ด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ